เอาละครับพบกับเกษตรเจ๋งจริงเปล่าในเบรกที่สองครับผมเรารู้ข้อมูลกว้างๆกันมาแล้วฮะแล้วตอนนี้ฮะเราจะมาเจาะลึกลงรายละเอียดในการ ทำการเกษตรชนิดนี้ครับผม คุณยายครับเอ่อถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านที่เขาสนใจอยู่เนี่ยเขาเขาอยากจะ ทำ ปลูกทุเรียนบ้าง
อืม
มันควรจะเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงก่อนครับคุณยาย
ก็ขั้นแรกก็ต้องเรียนรู้ก่อน
เรียนรู้
ปลูกยังไงพื้นที่ยังไง
อ๋อ
พื้นที่ถ้าถ้าเราไม่เคยมีเลยไม่เคยปลูกมาก่อนเลยแล้วก็
ครับ
ต้องเรียนเรื่องพื้นที่ห่างจากน้ำขี่มาน้อยอะไรเงี้ย
อ๋อต้อง
แล้วก็ต้นแล้วก็ดิน สภาพพื้นดิน
อืม คืออันดับแรกเนี่ยต้องหาที่ก่อน
หาที่ก่อนอืม
<laughs> และต้องเป็นที่นนทบุรีเท่านั้นหรือเปล่าฮะ
เอ่อที่ที่น้ำไม่เค็มที่ไหนก็ได้ที่น้ำ
ที่น้ำไม่เค็มที่ไหนก็ได้
จ้ะ
อืมคือคือมันอยู่มันอยู่ที่ต้นกล้า
แล้วก็แล้วก็ที่ที่ที่น้ำไม่เค็มที่มีน้ำลด
อ๋อ
ถ้ามันแล้งนั่นไม่มีน้ำลดก็ไม่อยู่ไม่ได้
คือคือต้องต้องมีน้ำอยู่ตลอด
อืมมีน้ำ
พูดง่ายๆ คือสามารถปลูกที่ไหนก็ได้แต่ขอให้มีน้ำอยู่ตลอดนะฮะ
อืม อืมขอให้มีน้ำ
แล้วก็เข้ามาเรียนรู้
อืมเรียนรู้
เรียนรู้อ่าอะไรนะครับคุณยายที่ที่คุณยายบอก
เรียนรู้ววิธีปลูกวิธีทำห่างจากน้ำขีมาน้อย
อืม
ห่างระยะขีมาน้อยมีโบ
อืม
ร่มเงาให้เขาไหมอะไรเงี้ยต้องมี
อืมผมเห็นเป็นเป็นคูคลองเนี่ยคือคือขุดไว้ตั้งใจเพื่อที่จะเอาน้ำ
เออ อันนี้ก็เรียกท้องร่องสมัยโบราณสวนสวนเมืองนนท์เนี่ยจะต้องมีท้องร่องเป็นร่องเป็นร่องสวน
ท้องร่อง อ๋อเป็นร่องเพื่ออะไรครับคุณยาย
มัน ไอ้พื้นเมืองนนท์เนี่ยมันเป็นที่ราบลุ่มใช่ไหม
ที่ราบลุ่มอืม
ถ้าเราจะทำเป็นพื้นมันมันก็เป็นนาหมดแฉะ
อ๋อ
มันก็เป็นนาหมดแต่นี้แล้วขุดมาเป็นร่องร่องให้น้ำมี
เพื่อเพื่อให้น้ำมันมีที่พักน้ำ
มามีทักที่พักแล้วก็มีร่องสูงเนินขึ้นมา
อืม อื
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกันหมด
ม เหมือนกันหมดทุกที่
เหมือนกันหมด
นะฮะแล้วเราก็ได้อาศัยน้ำที่มันมาพักอยู่เนี่ยให้น้ำพืชพันธุ์ของเราได้สบายเลย
นั่นแหละไว้ลด เออไว้ลด ไว้ลด
นะฮะ
ไว้ไว้วักลดต้นเวลาปลูกลด
แต่แต่แต่สมัยนี้ก็คงจะมีตัวช่วยเนาะฮะคุณยายนะ
อืม สมัยนี้มีตัวช่วยเยอะ
เป็นเป็นสปริงเกอร์ให้น้ำดูดไม่ต้องมาวัด
มีสปริงเกอร์เออ เออเออ
ถ้าถ้าเป็นสมัยโบราณตั้งแต่ยุคคุณยายยังวัยรุ่นเนี่ยก็ต้องใช้
ใช้แคลง
ใช้แคแคง
แคลง
แครง
แคลงรถ
คือยังไงฮะ
แคลงก็เป็นแคลงสารสารด้วยไม้ไผ่
อ๋อ
สารด้วยไม้ไผ่แล้วก็ยายาเหมือนตะกร้าแล้วก็ยาสารแบบละเอียดน่ะ
เหมือนเหมือนตะกร้านะป่ะฮะ อ๋อ
แล้วก็ยาชันละเอียดเลยแล้วก็ตักน้ำรดเออมีด้ามมีด้ามตักน้ำรด
อ๋อ ตักน้ำรดเอา อืมสมัยก่อนก็
สมมุติเรามีคนงานห้าคนก็มีให้ห้าลูกคนละลูกคนละลูกลูก
อ
ถึงเวลาถึงเวรก็มาลด
ื ม
ลดกัน
อืมสมัยก่อนคงเหนื่อยกันแน่ดูนะทำสวนนะฮะ
เออเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็มันแต่ก็ไม่ก็ไม่เหนื่อยมันไม่แรงงี้เนี่ย
อ๋อ
มันก็ทำกันมาได้
ครับ แล้วสมัยก่อนราคาเนี่ยเท่านี้ไหมฮะ ราคา
ไม่เท่าไม่เท่า
คือก็
แต่สมัยก่อนทองบาททองบาทละสี่ร้อย
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ ทุเรียนก้านยาวเรามันก็ลูกมาสามร้อยสี่ร้อยเงี้ย
โอ้โห ราคาเท่าทอง
มันเท่าทองมันเท่าทองอ่ะ
ตาย มันเท่าทองจริงฮะโอ้โห
เออ เออ มาเดี๋ยวนี้ทุเรียนทุเรียนลูกละหมื่นห้าสองหมื่นทองก็บาทละสองหมื่น
ทองก็บาทละสองหมื่นใช่ครับ
เออนี่มันคลือกับไอ้ทองคำเนี่ยมันคลือกับไอ้ไอ้ก้านยาวเนี่ย
อืมนี่นี่นี่เปรียบเสมือนทองคำเลยนะถ้ามีถ้ามีพันธุ์ทุเรียนก้านยาวไว้ปลูกไว้ทำเนี่ยคือมีทอง
มันคลือ เออเหมือนเนี่ย ก็ ก็ยายถึงก็ตั้งชื่อก้านยาวทองของป้าสวัยสามใบหมื่นเมื่อก่อนขายสามใบหมื่นเนี่ย
สามใบหมื่น
<laughs> เนี่ยก้านยาวทองอ่ะ
สสมัยก่อนนะใช่ไหมฮะ
เออมีคำกลอนของยายอยู่อ่ะ
อ่ะมีมีว่าไงฮะว่าไงฮะไว้จริงๆเนี่ย
อืมก้านยาวทองป้าสวัยสามใบหมื่นกินแล้วชื่นใจชุ่มกับหนุ่มสาว
เนี่ย
ช่วยเป็นแรงใจให้เมืองนนท์สักแสนกล่าวให้ก้านยาวคงอยู่คู่เมืองนนท์
โอ้โห เป็นไงฮะเป็นไง นี่แหละครับตัวจริงเลยนะนอกจากจะเป็นเกษตรกรแล้วยังเป็นศิลปินเนี่ย
อ่า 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 อ่าเป็นศิลปินเนี่ย
เป็นศิลปินด้วยนะครับ
เออ
ย้อนกลับไปเรื่องการเตรียมดิน
ใช่
ที่ ที่คุณยายบอกว่าถ้าเป็นสวนใหม่เนี่ย
อืม
ต้อง ขุดใหม่ทำใหม่ทุกอย่างต้องทำยังไงบ้างครับคุณยาย
ขุดใหม่ ต้องขุดใหม่ทำใหม่ทำร่องทำที่พักน้ำ ทำที่พักน้ำไว้ให้มีน้ำลด
อืม ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เป็นร่องร่องมาเกินแปดเมตร แปดเมตรแต่เราปลูกสองแถว
อืม แปดเมตร
นะ เออถ้าเป็นร่องสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ร่องแค่สามเมตรครึ่ง
อืม
สามเมตรครึ่งแล้วก็ปลูกไปไปได้เลย
ครับ
ร่องสมัยโบราณเนี่ยเราปลูกไปได้เลยสามารถ กระจกกระจกดินให้นั่นเราแล้วก็แหวกแล้วก็ไอ้ตรงตรงที่เราจะปลูกเราก็ทำเป็นอ่างไว้นิดนึง แล้วก็กระจกกระจกดินเอาดินดินดินดีๆที่ไหนไหนไหนมา
อ๋อ
ลองหนึ่งส่วน
ลองลองก้นหลุมไว้ก่อนก่อนที่จะลงต้นใช่ไหมฮะอ๋อ
ลงก็ ลองก้นหลุมเออเออเออจะเป็นขุยมะพร้าวหรือว่าใบทองหลางหญ้าแห้งหญ้าไทรเนี่ยมาลองก้นหลุม
คือพวกวัชพืชต่างๆ
วัชพืชอันนี้อันนี้เรื่องนี้เรื่องสำคัญมากถ้าเลยปลูกเฉย
ทำทำไมทำทำไมมันต้องต้องใช้พวกนี้ไปลองก่อนนะครับ
ๆมันละเอียดอ่อนเพราะไอ้ไอ้รากทุเรียนเนี่ยมันมันมันอ่อน
อ๋อ
มันชอบปุ๋ยแต่ไม่ชอบเค็มนะถ้าเค็มมาเสร็จเลย
อืม
ถ้าเค็มจะตายทันทีเลย
ครับ
ถ้าเป็นพวก ใบทองหลางหญ้าไทรแห้งขุยมะพร้าว แล้วก็ดินดีแล้วก็ดินเนี่ย ดินที่เขาทำเป็นถุงที่ดินเดี๋ยวนี้ต้องเดี๋ยวนี้ต้องจำเป็นต้องใส่ใช่ไหมนี้
ต้องจำเป็นเลยใช่ไหมฮะ
จำเป็นต้องใส่ถ้าไม่ใส่ไม่ขึ้นเฉยนั่งหลุมอยู่งั้นนะ
ไม่ขึ้นแล้วตายไหมครับ
ถ้าถ้าใส่เนี่ย ตายนานๆเขาก็ตาย
นานๆเขาก็ตาย
ถ้าเราใส่ดินพวกนี้ไปนะ มันก็เคล้าดินส่วนหนึ่ง
อืม
ปุ๋ยส่วนหนึ่ง
ครับ
อย่างอย่างละเท่าๆกันผสมไปแล้วก็แล้วก็ปลูก
ปุ๋ยเนี่ยใช้ปุ๋ยชนิดยังไงฮะ
ก็เนี่ยเนี่ยคือปุ๋ยปุ๋ย
อ๋อนี่คือปุ๋ยอะฮะ
ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมัก
อ๋อปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยดินกัมปูดินอะไร
ปุ๋ยหมักก็มันมันคล้ายๆกับเป็นเป็นดินไปในตัว
เออ เป็นดินไปในตัวอืมมัน
อ๋อคือเราจะใช้เฉพาะดินที่ที่เราขุดลงไปไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ขึ้นแน่นอน
ดินดินดินเราที่ขุดขุดมามันก็ไม่ขึ้น
ขาดพวกวัชพืชไปก็ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องให้ครบสูตรใช่ไหมฮะ
เออได้ แล้วก็ได้ปลูกปลูกเสร็จแล้วก็ เรายังไม่ต้องไม่ต้องกลบ ลึกมากมาเราต้องทำเป็นกระเป๋าสักประมาณสัก ห้าสิบเซน
อืม คือคือหลุมนึงเนี่ย
เออ
ขุดขุดลงไปลึกไหมครับคุณยาย
หลุมนึงเหรออย่างมันแล้วแต่ร่องถ้าร่องสูงก็ ขุดลงไปประมาณสักศอก
ศอกหนึ่ง
อืมอืมศอกท่าน
อืม คือคือวางต้นลักษณะเท่านี้ได้
เออเออ ถ้าร่องถ้าร่องเตี้ยไม่รู้เรามองจากน้ำถึงโคนถึงถึงต้นต้นประมาณเมตรห้าสิบ
อ๋อเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบให้ไม่รู้ว่าปลูกปลูกปลูก
จากจากน้ำถึงถึงถึงโคนที่เราขุดเนี่ยประมาณเมตรห้าสิบ
อืม เออเออ เมตรห้าสิบอย่าให้ลึกลงไปอย่าให้สูงเกินไปสูงเกินไปเราก็รดน้ำไม่ไหวแห้ง
อื มคุณยายครับแล้วอย่างนี้พวกศัตรูพืชเป็นยังไงฮะ
ศัตรูพืชนี่ก็ก็ก็เยอะก็เยอะนะเยอะเยอะ
เยอะไหมฮะ จำพวกอะไรฮะ
เป็นเป็นจำพวกไอ้ไอ้ไอ้หนอนกินใบนะยายก็ไม่รู้มันนะมันหนอนหนอนบุ้งกินใบเงี้ยเพราะเราเราก็ต้องสังเกตดูถ้าใบอ่อนแตกมามันกินใบพรุนเงี้ยเราก็ต้องฉีดแล้ว
หนอนหนอนกินใบ อืมฉีดอะไรครับฉีด
ดูง่าย เอฟ แปดห้า
ยาฆ่า
ยาฆ่าแมลงธรรมดาเงี้ยนะแต่เราใส่ดู
ยาฆ่าแมลง อืม
ดูวิธีเขาผสมอย่าผสมให้มันแรงมากนักแรงมากแล้วเราก็แย่
แล้วแล้วอย่างเงี้ยมันมันโดนสารเคมีต้นมันเป็นอะไร
อ่อนนักมันก็ไม่ตาย ไม่เป็นไรต้นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรฮะแต่ไอไอศัตรูพืชตายแน่นอน
เออ เออ เดี๋ยวนี้ก็ยังมียาบำรุงใบนะ
มียาบำรุงใบ
ยาบำรุง บำรุงใบให้ใบดำใบอะไรอะ
คือมันสำคัญที่ใบมันใช่ไหมฮะ
สำคัญที่ใบ
ทำไมมันถึงสำคัญที่ใบมันนะฮะ
ใบมันปรุงอาหารไง
อ๋
ถ้าไม่มีใบก็ถ้าไม่ใบใบหลุดหมดก็เสร็จ
อ ใบเนี่ยเป็นตัวปรุงปรุงปรุงรสชาติของทุเรียนเลยว่างั้น
เออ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 
โอ้โหนี่สำคัญเลยนะครับใบเนี่ย
เออเออสบาย
เมื่อก่อนผมผมไม่เคยทราบเลยนะครับว่าใบเป็น
นี่ถ้าเราจะถ้าเราจะปลูกทุเรียนไอ้แบบจัดรากเนี่ยเราต้องปลูกอย่างนี้นะอย่าให้มีใบอ่อน เนี่ยต้องให้ใบอ่อนอั้นอยู่เงี้ยใบอ่อนยังไม่แตก
อ๋อ อ๋อนี่นี่คือใบอ่อน
เนี่ยเนี่ยคือใบอ่อน
อ๋อ
ใบอ่อนอยู่อย่างเงี้ยมันถ้าใบอ่อนแตกมาแล้วไปปลูกใบอ่อนจะหลุดหลุดเหี่ยว
อ๋อถ้าถ้ามีใบใบอ่อนออกมาเนี่ยไม่ควรยังไม่ควรปลูก
ถ้าถ้าใบอย่างนี้ เออถ้าอย่างนี้ปลูกได้
ต้นกล้าหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ครับคุณยาย
กล้าอย่างเงี้ยเหรอ
ต้นเนี้ยเท่าเนี้ย
ป้าป้าจำหน่ายถ้าสวยก็นี่ก็สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อย
ก็ถือว่าไม่แพงเนาะ
ก็ ก็ไม่แพงหรอกไม่ไม่เราแต่ป้าไม่ได้เอาแพง
ไม่แพง อ๋อ
ยายไม่ได้เอาเขาแพงเอาเอาเราเราได้ช่วยช่วยกันปลูกกัน
ครับ อืมเพื่อจะได้สืบสืบทอดพันธุ์นี้
จะได้เออช่วยชอบกัน
เนาะ
แล้วก็สอนให้ด้วยสอนวิธีปลูกวิธีทำอืมอืม
สอนวิธีปลูกให้ด้วยโอ้โหนี่ไม่ห่วงเลยนะแบบ
ไม่หวงไม่หวงสอนวิธีปลูกแม้จะใส่ปุ๋ยบางคนบางคนสมัยโบราณจังหวัดนนท์เราเนี่ยนะเขาหวงมากแบบทุเรียนมันถึงไม่บูมไม่มีอะไรออกมาถ่ายเลยเงียบกริบหมด่เลยเขาซื้อยามาปั๊บขวดยาเงี้ยเขาแกะฉลากทิ้งเลย
อืมใช่ใช เขาไม่เขาไม่จะไม่บอกกันเด็ดขาด
จะไม่บอกกันเลยแกะฉลากทิ้งไปเลยเรายายมาเป็นตั้งกลุ่มยายบอกอย่าทำอย่างนั้น
อ่า
ทำอย่างนั้นแล้วมันไม่โตมันก็ตายไปกับเรา
ใช่ครับ
สมมติเราตายมันก็ตายไปกับเรา
ใช
เราต้องบอ่กกันว่ามีอะไรดีอะไรดีบอกกันไป
อื
บอกต่อกันไปลูกหลานจะได้เป็น
ม ดีดีมากเลยครับผมเพื่อจะได้สืบสืบทอดกันต่อไปเนาะสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ
ลูกหลานจะเป็นเออเออเออ อืมอืมอืม
นี่นะครับคือ
เนี่ย
คือเป็นเป็นกลุ่ม
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเกษตรกรเลยเออเพราะว่าไอ้ที่ยายตั้งขึ้นมาเนี่ยนะเกษตรกรเมืองนนท์เนี่ยคนขยันน่ะ
เกษตรกรกันใช่ไหมฮะ อืม
ไปถามดูได้เลยพอเช้าตีห้าเนี่ยชาวสวนรุ่นรุ่นยายรุ่นป้าเงี้ยนะเมื่อสองสามปีที่แล้วอ่ะไม่มีอยู่บ้านอ่ะไปสวนหมดหุงข้าวใส่บาตรเสร็จออกสวนทำสวนกัน
เข้าสวนอย่างเดียวเลย
เข้าสวนกันทำพอประมาณสักสิบโมงก็กลับ
อืม ครับอืม
เรียกว่าเกษตรกรเมืองนนท์คนขยันขยันจริงๆ
อืม
พอมืดช่วงมืดออกอีกรดน้ำ
ครับผม
นั่นแหละทุเรียนชอบชอบเงี้ย แล้วก็ทุเรียนเนี่ยมาพอพอมีลูกลูกระยะเต็มเนี่ยเนี่ยลูกเต็มหมดนะ
อืม
มืดประมาณสัก ประมาณหกโมงหรือทุ่มออกมาสุมไฟ
เอ่อสุ่มสุ่มเพื่ออะไรฮะ
สุมไฟ สุมไฟไล่แมลงไล่อะไร
อ๋อ
ไล่แมลงก็ไล่ขโมยขโมยเออมีคนอยู่แล้วก็มาสุมไฟ
<laughs> เออเนี่ยครับปัญหาเรื่องขโมยแล้วถ้าเกิดมันนั่นน่ะเราจะดูแลไงครับเนี่ยแบบ
<laughs> เมื่อก่อนนี่มีนะ
เพราะว่าไร่มันก็เปิดกว้าง
เมื่อก่อนนี่มีนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้เขาจะรู้ว่าของใครของมันเขาจะไม่ยุ่งกันแล้วลักไปก็ขาย
อ๋อ ขโมยทุเรียน
แล้วก็ลักไปขายไม่ได้ด้วย
<laughs> ทำไมอะ
ไอ้เจ้าคนนี้มีสวนทุเรียนเปล่าไม่มีเนี่ยไม่ไม่มีคนซื้อนี่
อ่า
เมื่อสมัยก่อนก่อนนะไปขายเองที่ท่าน้ำนนท์แล้วขายที่เซ็นทรัล
อ๋อ
แล้วก็เซ็นทรัลก็ขายด้วยตั้งแต่พศสี่แปดเนี่ยก็ขึ้น
อุ้ยมี
ขึ้นเซ็นทรัล
ไปขึ้นสายขายเซ็นทรัลเลยอะ
ขายเซ็นทรัลทางราชการให้ขายเซ็นทรัลไม่ให้ขายที่บ้าน แล้วก็ขายทางโทรศัพท์
อืม อ๋อ
เซ็นทรัลเขาเปิดให้เป็นเดือนขายดีมากเลยทุเรียนที่มันดังโด่งดังทุเรียนนนท์เนี่ยเซ็นทรัล
ครับ ลูกเราเป็นหมื่นๆเนี่ยนะขายดี
เป็นหมื่นเออ
<laughs> โอ้โหสุดยอด
ขายเซ็นทรัล
โอ้ยผมต้องไปหาซื้อมากินให้เป็นบุญปากสักครั้งหนึ่งแล้วนะ
ต้องต้องปีหน้า
ต้องปีหน้าแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมช่วงนี้
อืมปีหน้าปีนี้หมดแล้ว
คือจะกินทุเรียนก้านยาวเนี่ยต้องกินเป็นฤดูกาลด้วย
เป็นฤดูกาล
ช่วงเดือนไหนครับคุณยาย
ก็เดือนเดือนที่แล้วเดือนอะไรเดือนนี้สิงหา
กรกฎา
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 มิถุนามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย
อยู่ช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ช่วงนี้สามเดือนทุเรียน
คือจะได้กินทุเรียนก้านยาวแน่นอน พอพอพอเราปลูกช่วงแรกเนี่ย ระยะเวลาที่เราจะต้องดูแลมันอย่างพิถีพิถันในยประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ จริงๆอ่ะเป็นปี
เป็นปีเลยฮะ
เป็นปีสองปี
คือเป็นต้นกล้าลักษณะนี้พอเราพอลงดินเนี่ย
เนี่ยอย่างเนี่ยที่ที่ที่ปลูกไว้ปากทางอ่ะ พอฝนหยุดสักสองวันยายก็ต้องเอาน้ำมาหยอดรดดูรถดูรถว่าดูว่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเราจะบอกเคล็ดลับให้อีกอย่างถ้าใครยังปลูกไม่เป็นหรือขี้เกียจรดน้ำ นั่นอ่ะ
ทำยังไงฮะ
เราประคองดินให้ดีตรงโคนอ่ะรดน้ำให้ชุ่มอ่ะ
อืม
เอาไอ้พลาสติกเราเนี่ยที่เหลือเหลือใช้เนี่ยกรีด
อ๋อคุมไว้
คุม
คุมคุมคุมไว้เนี่ยเพื่อเพื่อที่จะไม่น้ำระเหย
ไม่ให้น้ำระเหยน้ำระเหยขึ้นมาก็นั่นลงไป
อ่า
มันจะทุ่นไปได้เจ็ดวันไม่ตาย
โอ้ใช่ใช่
เออถ้ายายถ้ายายเผลอนั่นนะถ้าไปไปเปิดโพร่งเลย
<laughs>
นี่อันนี้อันนี้เป็นเคล็ดลับของนั่นน่ะยายยายทำไว้ปากทางตรงเนี้ยมะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
มา ไม่ถึงไม่ถึงเดือนแตกยิบเลยมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยยายทำมาเพราะว่าเพราะเขาบอกว่าทุเรียนน้ำเค็มเนี่ยจะปลูกไม่ขึ้นนี่ยายฝืนปลูก
อื มครับ คือละ อืม
ก็เลยนั่น
คือต้องท้าทายกับมันวะ <laughs> แต่ก็ขึ้นนะ
ต้องท้าทายต้องปลูก ก็ขึ้น
ครับ
ขึ้น
<laughs> คือต้องดูแลมันประมาณปีหนึ่ง
ปีปี
พอหลังจากปีหนึ่งนี่เราก็ปล่อยได้เลย
หลังจากปีก็เว้นสองวัน
เว้นสองวัน
เว้นวันเว้นสองวันแล้วแต่สภาพอากาศ
อืมคือคือยังยังไงเนี่ยก็ต้องดูแลเขาเรื่อย
ต้องดูแลเขาเรื่อยหนอนกินใบก็ฉีด
ๆอืม
เดี๋ยวนี้ไอ้ไอ้เทคโนโลยีมันมีง่ายนี่มันไอ้ที่ฉีดเนี่ย
เออ
ของ
เออ
คนแก่ของคนนั่นมีไม่ต้องสมัยก่อนยายใช้เครื่องโอ้โหฉีดทีทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอ่ะปิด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 นั่น
<laughs> เออใช่ครับทุนแรงได้เยอะเลย
เราดูดูทุ่นแรงไปเยอะ
ครับผม เอาละครับสุดท้ายครับคุณยายมีอะไรอยากจะฝากไว้ไหมฮะ
ก็เราก็ต้องไม่ท้อ ต้องทำ เพราะว่าจังหวัดนนท์เป็นจังหวัดนนท์ ที่ทุเรียนก้านยาวโด่งดังเพราะงั้นยาย
อืม
ยินดีปรึกษาต้องการพันธุ์ต้องการความรู้อะไรยายยินดีสอนให้
ครับผมวันนี้นะครับผมที่เรามาเยี่ยมชมสวนทุเรียนแห่งนี้ครับผมต้องบอกได้เลยว่าเกษตรของเขาเจ๋งจริงๆครับผมเอาละครับติดตามกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับผมว่าพวกเราจะพาทุกท่านไปที่แห่งใดครับผมในเกษตรเจ๋งจริงเปล่าบ๊ายบาย